วันนี้เราจะพูดถึงประเด็นที่สาวๆหลายคนน่าจะสนใจนั่นก็คืออ่าเคล็ดลับการรักษาความสวยงามของไอคอนที่เรียกว่าเป็นไอคอนแห่งความงามในยุคศตวรรษที่สิบเก้าเลย
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงอลิซาเบธแห่ง Austria หรือว่าชื่อที่เราได้ยินคุ้นๆหูก็คือเจ้าหญิง Sisi หรือจักรพรรดินี Sisi แห่ง Austria เนาะซึ่งแบบความสวยของนางเนี่ย ทุกวันนี้ถ้าเกิดยัง Google ชื่อเข้าไปอยู่ก็ยังจะเห็นรูปนางอยู่ แล้วก็มีคนพูดถึงเคล็ดลับความสวยงามของคนนี้อยู่แม้ว่ามันจะผ่านมานานแล้วนะ
สวยขนาดไหนต้องบอกว่าสวยมาก ผมนี่คือดำขลับ ตาเป็นประกาย ที่สำคัญคือเอวบางมาก ธรรมดาเนี่ยไซส์เอวเธออยู่ที่ประมาณสิบหกนิ้ว
ใช่
แต่ว่าตอนท้องไซส์เอวเพิ่มขึ้นเป็นสิบเก้านิ้ว
คือสมัยก่อนเราใส่คอร์เซ็ตกันเนาะเรา Sisi เนี่ยเป็นผู้หญิงที่เขาค่อนข้างจะเคร่งครัดกับรูปลักษณ์ตัวเองมากบอกว่าต้องการให้แบบหุ่นเป๊ะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีเรื่องเล่าแหละว่านางอาจจะเคยแบบป่วยเป็นอะนอเร็กเซียหรือเปล่าจากความเครียดต่างๆนานาอย่างเงี้ย ซึ่งก็บอกว่านางอ่ะการดูแลหุ่นให้เป๊ะเนี่ยมันก็มีเคล็ดลับหลายอย่าง ซึ่งเราจะมาเล่ากันวันนี้เนาะเออ
ใช่ แต่ก่อนที่จะเข้าไปถึงพวกแบบ beauty tips อะไรขนาดนั้นเนี่ย อยากให้ฟังเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของเธอสักเล็กน้อย เพราะว่าเราจะได้เข้าใจว่าไอ้ความกดดันหรือว่าความสวยของเธอเนี่ยทำไมมันถึงสำคัญกับชีวิตขนาดนั้น
คือความจริง Sisi เนี่ยตอนที่เกิดมาแต่แรกเนี่ยก็เป็นเจ้าหญิงแหละ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในราชวงศ์ที่สำคัญมาก เพราะว่าเป็นเจ้าหญิงจากแคว้น ชื่อชื่อแคว้นว่าบาวาเรีย ปัจจุบันนี้ก็คือตรงมิวนิกของเยอรมันทางใต้ ตอนที่ Sisi เพิ่งเกิดมาเขาก็ไม่ได้เป็นเจ้าหญิงที่แบบต้องมีการมีความคาดหวังสูงนะว่าต้องแบบว่าเฉิดฉายในวงสังคมมาก เพราะว่าเขาเป็นลูกสาวคนที่สี่เนี่ยในตอนนั้นคือถ้าเป็นลูกสาวคนหลังๆเนี่ยความสำคัญมันก็ลดลงไปบ้าง และที่สำคัญคือพ่อของ Sisi ค่อนข้างจะเลี้ยงลูกแบบปล่อยอ่ะเป็นผู้ชายที่เขาเรียกว่าเสรีนิยมมากในยุคนั้น คือแทนที่จะให้ Sisi เนี่ยเรียนหนังสือเคร่งครัด หรือว่าสมัยนั้นอาจจะแบบต้องการให้เด็กเป็นกุลสตรีรักศาสนาแบบว่าเรียนเรื่องศีลธรรมจรรยามากๆเนี่ยแต่พ่อของ Sisi ก็ยินดีที่จะให้ลูกโดดเรียนไปผจญภัยพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เพราะเขามองว่ามันก็แบบเป็นการเปิดโลกของเด็กเนาะเราไม่ต้องเคร่งครัดอะไรมากส่วนซึ่งถือว่าเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจะแบบทันสมัยมากในยุคนั้นนะคือ Sisi โตมาในบรรยากาศที่ไม่ได้มีกฎเกณฑ์หรือว่าไม่ถูกคาดหวังตั้งแต่เล็กว่าต้องเป็นแบบนี้ต้องเคร่งครัดแบบนั้นเงี้ยชีวิตของ Sisi มันก็มีจุดเปลี่ยนแหละเพราะว่าเธอดันไปแบบต้องตาต้องใจของคนที่เป็นถึงกษัตริย์ของ Austria ซึ่งเป็นอาณาจักรที่ใหญ่มากในสมัยนั้นซึ่งเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือตอนแรกเนี่ยต้องเล่าก่อนว่า Austria เนี่ยเขาเพิ่งจะเปลี่ยนจักรพรรดิคนใหม่จักรพรรดิคนใหม่คนเนี้ยก็ยังหนุ่มอยู่เนาะยังเพิ่งจะยี่สิบกว่าๆแล้วก็กำลังมองหาว่าที่ภรรยามาคู่บัลลังก์อยู่จักรพรรดิคนเนี้ยชื่อฟรานซ์โจเซฟก็เป็นคนชอบคนสวยอยู่แล้วแหละใครๆก็ชอบคนสวยเนาะแต่ตอนนั้นเนี่ยพอดีว่าแม่ของเขาอ่ะก็คิดก่อนว่าน่าจะให้สิทธิ์กับญาติใกล้ตัวเองก่อนว่าน่าจะเป็นหลานตัวเองก่อนถ้าจะหาใครมาเนี่ยก็เลยไปถามน้องสาวซึ่งก็คือแม่ของ Sisi ว่าเอ้ยเธอมีลูกสาวที่แบบ criteria เหมาะจะมาเป็นลูกสะใภ้ของลูกชายฉันไหม
อืม
อ่ะแม่ Sisi ก็บอกว่าอ่ะมีอยู่คนนึงคือเจ้าหญิงเฮเลนาซึ่งเป็นพี่สาวของ Sisi เหตุผลที่แม่เลือกเฮเลนาเนี่ยเพราะเฮเลนาเป็นคนเรียบร้อยว่าง่ายแล้วก็ค่อนข้างจะเคร่งในศาสนาเขาก็มองว่าเอยบุคลิกแบบเนี้ยไปอยู่ในวังก็น่าจะเข้า ใกล้ชิดอยู่ได้ง่ายมั้งปรับตัวได้ไวกว่าแต่พอดีที่เขามาดูตัวกันแบบพาผู้ชายผู้หญิงมาเจอเนี่ยซีซี่ดันไปด้วยไง
อืม อ่าอืม
แล้วฟรานโจเซฟก็ ชอบคนสวยไงก็แบบเฮ้ยน้องสวยกว่าว่ะทำไมแบบไม่แต่งกับน้องล่ะอย่างงี้ดันไปจีบน้องสาวแทนไม่เอาละเฮเลนาอย่างงี้
อืม
แล้วก็ไปขอซีซี่แต่งงานแทนแม่ของซีซี่ก็มองว่าอ้าวมันก็ไม่ต่างกันมากอะนะก็เปลี่ยนลูกสาวคนโตเป็นลูกสาวคนรองส่วนแม่ของตัวจักรพรรดิเองก็มองว่าอ้าวโอเคก็ตามใจลูกละกันไหนๆลูกก็ชอบซึ่งซีซี่ตอนนั้นเนี่ยเพิ่งอายุสิบห้าเองแต่ว่าความสวยของนางมันก็เริ่มผลิบานละเริ่มแบบเป็นสาวสวยซึ่งอย่างที่เราบอกไปว่าซีซี่เนี่ยเป็นคนที่แบบมีดวงตาที่สวยมากคือเป็นเขาบอกว่าดวงตาของซีซี่เป็นดวงตาที่ใครก็สามารถจะเขียนกวีถึงดวงตาแบบเนี้ยได้ถ้าเกิดเราเป็นนักกวีก็คงจะจินตนาการถึงดวงตาประมาณเนี้ยส่วนนางมีผมที่แบบดำขลับเป็นผมแบบผมสีเข้มซึ่งยาวถึงข้อเท้าซึ่งแบบนางดูแลผมสวยมากตอนนั้นก็คงเป็นเจ้าหญิงที่เห็นแล้วแบบตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบอ่ะ
อืม
นางก็เลยต้องแบบจับพลัดจับผลูจากการที่เคยโดดเรียนไปเที่ยวกับพ่อเนาะกลายเป็นว่าต้องกลับมาเรียนวิชาที่ตัวเองโดดไปใหม่วิชาพวกแบบอ่าจารงจารีตหรือศาสนาหรือว่าอะไรที่มันเป็นเคร่งสิ่งที่เคร่งในจากในในในราชสำนัก Austria เนี่ยก็ต้องถูกกลับมาเอามาเรียนให้มันรู้เรื่องอะแล้วมันก็มีคนเล่าว่าซีซี่ก็เริ่มจะเครียดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละเพราะว่าไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนอยู่ดีก็ถูกบังคับให้มานั่งเรียนหนังสือบังคับให้มานั่งแล้วก็ให้คนวาดรูปเหมือนเอารูปไปโชว์ทั้งประเทศว่าเนี่ยฉันจะแต่งงานแล้วนะนี่คือเจ้าสาวของคนนี้นะหรือว่าถูกแบบให้แต่งตัวนั่งรถม้าแล้วก็แบบมีคนแห่เยอะๆให้คนรู้ว่าเนี่ยคือว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปของจักรวรรดิแบบ Austria ที่ยิ่งใหญ่จะเป็นแบบนี้นะอย่างเงี้ยก็มันก็มีคำในประวัติศาสตร์บอกว่าซีซี่เริ่มจะเลิกกินข้าวตั้งแต่ตอนนั้นละเพราะว่าต้องโชว์รูปลักษณ์ใช่ไหมก็เลยมีความกังวลว่าไม่สวยพอหรือเปล่าใส่แล้วแบบเอวไม่เล็กพอหรือเปล่าหรือว่าคนจะจับผิดไหมว่าตัวเองไม่ได้ดีพอหรือเปล่าเงี้ยก็คือค่อนข้างจะแบบดูแลรูปลักษณ์ตัวเองแล้วก็เริ่มมีปัญหาตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่าชีวิตนางก็ไม่ได้ ไม่ได้แต่งงานพอแต่งงานปุ๊บก็ไม่ได้สวยหรูอะเพราะว่าพอแต่งเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบตลกมากที่ มันเป็นปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้คือแม่ผัวเนี่ยไม่ได้ต้องการลูกสะใภ้แบบซีซี่แต่แรกอยากได้คนเรียบร้อยแล้วก็ว่าง่ายแต่ซีซี่เนี่ยพอไปถึงวังก็เหมือนเป็นเด็กวัยรุ่นนะตอนนั้นแบบแต่งงานก็สิบห้า สิบหกเองอะก็ไม่ได้ทำตามความที่แม่ผัวแบบคาดหวังคือไม่ใช่คนเรียบร้อยไม่ใช่คนแบบว่าเออเชื่อฟังแล้วก็เป็นคนที่มีชีวิตของตัวเองคือไม่ชอบที่จะออกงานสังคมแล้วก็แบบเออชอบมีความมีอิสระอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ถูกกับแม่ผัวซึ่งจริงๆคุณแม่เนี่ยก็ เหมือนเหมือนแบบเหมือนตัวร้ายในละครจีนถ้าเราจินตนาการก็คือ ทะเลาะลูกสะใภ้บ่อยหาเรื่องแกล้งตลอดเวลาแล้วก็ ถึงกระทั่งเขียนจดหมายไปบอกเพื่อนๆว่าเนี่ยรู้ไหมว่าซีซี่เวลาร้องไห้อะแบบดูน่ารักมากเลยนะพอสามีรู้เรื่องก็ทำอะไรไหมก็ไม่ทำเหมือนผู้ชายในในหนังจีนอีกที่แบบว่ารักแม่ไงเพราะว่าคือฟรานซ์โจเซฟเนี่ยสนิทกับแม่เพราะแม่เป็นคนที่แบบเหมือนปั้นลูกขึ้นมาให้มันจักรพรรดิไงก็มีความแบบเออรู้สึกว่าเป็นบุญคุณแม่แล้วแม่ก็แบบเลี้ยงเรามาอย่างงู้นอย่างนี้ก็พยายามจะอยู่ตรงกลางไม่ไม่ทำอะไรไม่ไม่ไม่ช่วยไม่ไปช่วยภรรยาแล้วก็ไม่ไปว่าแม่ด้วย
อืม แสดงว่าในยุคนั้นน่ะแอบรู้สึกนิดนึงว่าคนที่มีความคิดหรือตัดสินใจจริงๆในการบริหารราชการอะไรก็แล้วแต่อะ คือคุณแม่เหรอ
คือคุณแม่เป็นตัวละครสำคัญเป็น figure ที่แบบหายากมากในสมัยนั้นเพราะว่าปกติผู้หญิงมันจะไม่ได้แบบมาเฉิดฉายอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแต่ว่าแบบเออนางค่อนข้างมีปากมีเสียงในยุคสมัยของลูกตอนที่ยังลูกยังเด็กๆอยู่นะตอนที่นางยังอยู่เพราะว่าเดี๋ยวนางก็จะตายแล้วแหละแต่ว่าเออช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นตัวสำคัญเหมือนกันในชีวิต
ใช่ อืมก็เหมือนมีอิทธิพลแล้วก็เหมือนชักอยู่เบื้องหลังเล็กๆน้อยๆในการตัดสินใจ่อะไรอย่างนี้เนาะ
ของฟรานโจเซฟ อ่าใช อืมจริง
อืม
อันนี้ความพีคของมันก็คือว่าคือซีซี่เนี่ยตอนแต่งงานก็ยังสาวอยู่เนาะแล้วก็พอนางท้องคลอดลูกคนแรกอ่ะคือแม่สามีก็ขโมยลูกนางไปเว้ยคือไม่ให้เลี้ยงเพราะว่าบอกว่าคนแบบนี้เลี้ยงลูกไม่ได้หรอกเอาลูกไปไม่พอไปตั้งชื่อลูกตามตัวเองด้วยคือตั้งชื่อโซเฟียใช่ปะก็ตั้งชื่อหลานว่าโซเฟียคือตั้งชื่อเป็นเกียรติให้ตัวเองเว้ย
โอ้ย
เออประมาณนั้นคือซีซี่ก็เสียใจว่าเฮ้ยแบบเนี่ยก็ลูกคนแรกแล้วก็อยากจะเลี้ยงแล้วก็ไปบอกสามีว่าเฮ้ยแบบเนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้สามีก็แบบ ไม่ทำอะไร นั่นแหละก็นางก็แต่งงานมาประมาณเวลาหนึ่งใช่ไหมคือเขามีความคาดหวังว่านางต้องมีลูกชายแหละเพราะว่าเออก็มันเป็นหน้าที่ของคนสมัยนั้นเนาะตอนนั้นนางพอดีว่ามีลูกสาวติดกันสองคนคือลูกสาวคนแรกชื่อโซเฟียคนที่สองก็เป็นลูกสาวอีกเงี้ยแต่คนก็เริ่มแบบตั้งแง่กับซีซี่ว่าเนี่ยทำไมเมื่อไหร่จะมีลูกชายซึ่งตอนนั้นนางจะประมาณยี่สิบได้อะจนสุดท้ายเนี่ยอ่านางพอนางคลอดลูกชายซึ่งเป็นลูกชายคนเดียวลูกชายคนที่สามชื่อเจ้าชายรูดอฟก็คนก็ค่อนข้างจะผ่อนความตึงกับซีซี่ลงอะสมัยก่อนอะเมื่อเรามีลูกชายปุ๊บมันจะเหมือนเรามีอำนาจในการต่อรองมากขึ้นว่าเฮ้ยเราได้ fulfill แบบความต้องการบางอย่างได้ซีซี่ก็เลยค่อนข้างที่จะหลวมขึ้นคือสามารถที่จะออกไปทำอย่างอื่นได้อะซึ่งซึ่งนางอะไม่ชอบการออกงานแบบที่เป็นทางการนะแต่ว่านางโอเคนางชอบที่จะไปทำงานพวกทางสังคมคล้ายๆจุดนี้นะถ้าเราจินตนาการเงี้ยก็คือนาง happy กับการแบบไปโรงพยาบาลทหารผ่านศึกแล้วก็ไปจับมือคนไปคุยกับคนไปเจอไปเจอคนในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ได้เป็นเจ้าหญิงที่ต้องมีคนตามขบวนเยอะๆอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่คน Austria สมัยก่อนในวังอ่ะไม่ชอบเว้ยเพราะว่ามันดูแบบเหมือนลดเกียรติตัวเองอ่ะว่าเฮ้ยทำไมแบบไปจับมือคนธรรมดาอะไรเงี้ย
แต่จริงๆมันคือเหมือนเหมือนกับเป็นการโปรโมทความนิยมของราชวงศ์ประมาณหนึ่งปะอย่างตอนไดอาน่าคือเขาก็เหมือนเป็นคนที่แบบประชาชนรักมากเพราะว่ามันเข้าถึงมาก
ใช่
friendly มากในกรณีของซีซี่เองมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็คือมันมีสองเสียงแหละเพราะว่าตอนนั้นน่ะรู้จักเคยได้ยินคำว่าออสเตรียฮังการีใช่ไหมคือมันเป็นจักรวรรดิที่มันมา
อืม
merge กันในช่วงของซีซีเนี่ยแหละเพราะว่าตอนแรกเนี่ยออสเตรียก็มีออสเตรียแต่ก็เหมือนจะควบรวมฮังการีแต่มันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้นแต่ซีซีเนี่ยเป็นคนที่ทำให้การควบรวมดินแดนเนี้ยมันสำเร็จขึ้นมาเพราะว่าซีซีเธอ popular มากที่ฮังการีด้วยความที่นางมี look แบบเนี้ยมันทำให้คนฮังการีที่เคยแบบรู้สึกอยากจะแยกตัวไปเป็นรัฐของตัวเองหรือไม่ต้องการอยู่ใต้อำนาจของออสเตรียเงี้ยเริ่มที่จะโอเคมากขึ้นคือมันไม่ได้เกิดจากผู้หญิงคนเดียวหรอกแต่ว่าความ popular ของซีซี่ในหมู่ของออสเตรียเนี่ยมันก็ช่วยเพราะว่าจริงๆซีซี่เธอแบบลงทุนเรียนภาษาในภาษาฮังการีเลยนะตอนนั้นเนี่ยเธอเคยไปเที่ยวฮังการีแล้วเธอก็รู้สึกว่าเออมันอิสระกว่าเราไม่รู้ว่าเขาชอบอะไรในฮังการีเหมือนกันแต่อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีสายตาของคนในเวียนนาในออสเตรียที่แบบมานั่งจับผิดใช่พอไปนั้นก็แบบเฮ้ยนี่มันเป็นดินแดนของฉันฉัน
อืมจับจ้อง
happy อยู่ตรงนี้นางก็เลยแบบเริ่มที่จะแบบเรียนภาษาฮังการีแบบว่าอ่าออกออกไปหาคนฮังการีแล้วก็หรือว่าเริ่มคบค้าสมาคมกับคนที่เป็นชนชั้นสูงของฮังการีมากขึ้นทำให้มันเกิดการแบบว่าคนรู้สึกได้ว่าเออเจ้าหญิงเขา ราชจักรพรรดินีเนี่ยเขาโอเคที่จะที่จะคุยกับเรานะเขาเห็นเราเท่าเทียมกันสุดท้ายมันก็เลยเกิดการรวมประเทศขึ้นมาเป็นชื่อว่า Austria ฮังการี
ก็คือนอกจากจะมี conflict กับแม่สามีแล้วเนี่ยนิสัยบางอย่างของตัว Sisi เองที่ชื่นชอบการไปพบปะชาวบ้านเข้าไปจับมือเขาเหมือนเหมือนไปออก field ด้วยตัวเองอะไม่ได้ไม่ได้ไว้ตัวอยู่ห่างประชาชนเหมือนราชวงศ์ทั่วไปเนี่ยมันก็เริ่มทำให้เกิด conflict บางอย่างกับชนชั้นสูง
ใช่ก็ไม่เป็นคือคำว่าของ Sisi คือไม่เป็นที่รักของชนชั้นสูงแต่ว่าเป็นขวัญใจของชนชั้นล่าง
อ่ะก็จบชีวิตส่วนตัวของ Sisi ไปแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงไฮไลท์ของเทปเรามากๆว่าเคล็ดลับความงามที่ทำให้ Sisi สวยมากแม้ว่าจะอายุยาวนานถึงหกสิบปีแล้วอ่ะเอวก็ยังบางขนาดนั้นอยู่อ่ะมันคืออะไร อันแรกเลยก็คือเรื่องหุ่น
ใช่เพราะว่า Sisi ขึ้นชื่อเรื่องเอวบางมากๆถ้าเกิดใครเห็นชุดก็จะรู้ว่าแบบเล็กจริงๆเล็กแบบเอามือสองข้างไปจับได้เลยอย่างนี้ก็คือ Sisi เนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายหนักมากเราว่าสมัยนั้นน่ะมันไม่มีคนออกกำลังกายขนาดนี้ก็หรอกเพราะว่าเธอชอบแบบเล่นกีฬาที่หนักอย่างเช่นยิมนาสติกฟันดาบขี่ม้าซึ่งสมัยก่อนเนี่ยไอการเล่นกีฬาแบบนี้มันเป็นกีฬาที่มีเหงื่อออกเยอะแล้วคนในในราชสำนัก Austria ฮังการีมันมองว่าอันเนี้ยมันไม่งามมันเป็นสิ่งที่แบบมันไม่มันไม่ใช่ชนใช้แรงงานอะเราต้องอยู่สวยๆนิ่งๆเนี่ยมันก็เป็นความ conflict อย่างที่ทำให้คนไม่ค่อยพอใจเนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอ Sisi อายุเริ่มเริ่มมากอาจจะไม่ได้เป็นนางก็ป่วยเป็นโรคเกาต์แบบไม่สามารถจะขี่ม้าได้นางก็ใช้วิธีการแบบเดินทางไกลเวลาสิบชั่วโมงแทนเพื่อจะแบบรักษาหุ่น
ซึ่งวันหนึ่งอ่ะมียี่สิบสี่ชั่วโมงเดินทางไกลสิบชั่วโมงแล้วก็คนเราควรจะนอนให้ได้วันละ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงเพราะฉะนั้น
เออ
Sisi ก็จะเหลือเวลาแค่ประมาณ สองถึงห้า ชั่วโมงในในแต่ละวันในการทำอย่างอื่น
การทำอย่างอื่น ใช่ก็นั่นแหละอย่างหนึ่งก็คือ Sisi เนี่ยพออายุมากขึ้นมันก็คุมอาหารยากใช่ปะเพราะเราก็คงจะน้ำหนักมากในช่วงสิบปีสุดท้ายช่วงประมาณห้าสิบกว่า Sisi ลดอาหารการกินจนแบบเหลือน้อยมากน่าตกใจจริงๆคือกินแค่ไข่ขาวไอศครีมที่เป็นแบบโชเบโซเบหรือว่าแบบพวกไอศครีมที่เป็นแบบแล้วก็มีนมนิดหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือนางไม่มีโปรตีนใช่ปะนางก็ใช้วิธีการกินน้ำคั้นสเต็กเว้ยคือไม่กินสเต็กที่เป็นชิ้นแต่ว่าบีบเอาแค่น้ำมามาดื่มเพื่อเป็นการเพิ่มโปรตีนให้ร่างกาย
แต่โปรตีนมันอยู่ในเนื้อไม่ใช่หรอ
แทน ก็คงคิดว่ามันบีบออกมาแล้วมันเป็นโปรตีนมั้งก็นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเอาไม่รู้มัน work หรือเปล่านะ <laughs> แล้วเขาบอกว่านางชั่งน้ำหนักตัวเองเนี่ยวันละสามครั้งหลังกินข้าวเลยอะกินเสร็จก็คือชั่งอีกทีกินเสร็จก็ต้องชั่งอีกทีมันขึ้นมากี่ขีดนะแบบเป็นคนที่สุดโต่งมากๆจริงๆแต่ว่ามีคนพูดเหมือนกันว่าที่นางสุดโต่งอย่างเงี้ยเพราะว่านางมีแบบเหมือนมี guilty ของตัวเองเพราะว่านางชอบกินช็อกโกแลตมากเออคือแล้วนางก็รู้สึกว่าก็รู้มันอ้วนแหละแต่ว่าก็ห้ามไม่ได้แล้วก็นางมีนิสัยของการชอบแอบซ่อนช็อกโกแลตให้ตัวเองคือแบบซ่อนตามที่ต่างๆ <laughs> แบบว่าอ่ะไม่เห็นก็เอาแอบหยิบมากินแอบหยิบมากินอย่างเงี้ยซึ่งไอ้ความรู้สึกผิดเนี้ยมันทำให้นางไปลดน้ำหนักทางอื่นแทนออกกำลังกายเยอะๆหรือกินอย่างอื่นที่มันลดลงอ่ะ
อืม เข้าใจพอเทียบอย่างเงี้ยก็เริ่มเหมือนผู้หญิงปกติทั่วไปขึ้นมาทันที
อ่ะเดี๋ยวมาสูตรที่สองเนาะ
อ่ะ
สูตรที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องผมเพราะว่าเราคุยกันว่า Sisi เป็นคนที่แบบภูมิใจเรื่องผมยาวผมสวยมากเมื่อกี้เราคุยกันว่า Sisi ออกกำลังกายเดินไปแล้วสิบชั่วโมงใช่ไหมเหลือเวลาเหลือทำอะไรทำผมเว้ย เพราะว่าเขาบอกว่าแบบผมซีซี่อ่ะใช้เวลาทำประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงมันยาวใช่ปะจะต้องบอกว่าเอาผมอะตอนเช้าใช่ไหมก็คือมาหวีก่อน คนที่เป็นนางกำนัลก็จะต้องเอาผ้าไหมมารอง แล้วก็ค่อยๆหวีหวีผมให้แบบทีละเส้น เสร็จแล้วก็ทำผมมาม้วนผม แล้วนางก็จะชอบให้มีการฉีดสเปรย์ที่เป็นกลิ่นพวกดอกไม้แบบเออหอมๆใส่ผมให้มันดูสวยๆเนาะแล้วปัญหาคือเรื่องการสระผม เพราะว่าซีซี่อ่ะสระผมประมาณสักอาทิตย์ละครั้งหรือบางทีก็สองอาทิตย์สระครั้งเพราะผมมันยาวไงมันไม่สามารถที่จะแบบมานั่งสระทุกวันได้เว้ยอ่ะการสระผมของซีซี่เนี่ยเป็นงานใหญ่มากเพราะผมนางหนักมากใช่ปะคือนางใช้สูตรที่ต้องมีผสมกันคือมีมีไข่แดงผสมกับคอนยักมาหมักผมแล้วก็แบบแล้วก็สระซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดซีซี่สระผมทีไรเนี่ยมันกินงานไปประมาณเกือบครึ่งวันอะที่จะต้องสระผมนางให้เสร็จ
คอนยักคืออะไร
คอนยักมันเป็นเหมือนกับแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งอะเออไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่ะ เฝ้าติดตามรอว่าคอนยักคืออะไรนะคะเดี๋ยวเราจะแปะเอาไว้ในคอมเมนต์ด้านล่าง
อ่าไว้ก่อน คอนยักคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราเล่าอีกทีอ่ะ
ก็คือสูตรการดูแลรักษาผมของซีซี่มีอะไรบ้างนะ มีไข่แดง มีคอนยัก
กับคอนยาก
อ่ะ
ใช่แล้วก็เป็นเรื่องของการฉีดสเปรย์ผมสเปรย์ที่เป็นกลิ่นของพวกกุหลาบต่างๆคือนางจะชอบกลิ่นดอกไม้นางจัดทำสเปรย์ของตัวเองเลยนะแบบว่าคัดกลิ่นเองว่าฉันอยากได้กลิ่นประมาณนี้ส่วนใหญ่จะเป็นดอกกุหลาบบัลแกเรีย
ทำสเปรย์เองเลยเหรอ
ใช่ก็จะมีเหมือนแบบนางไม่ทำเองหรอกแต่ว่านางก็มีกลุ่มแบบคนที่ดูแลความงามของนางที่จะทำสเปรย์ต่างๆมาให้นางนางลองก่อนว่านางชอบหรือเปล่าแต่นางชอบกลิ่นดอกไม้ชอบกลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษก็จะเป็นดอกไม้คั้นสดเป็นประมาณเนี้ยเอออ่ะนอกจากเรื่องผมแล้วก็มาดูผิวอ่ะเขาบอกว่าสูตรเนี้ยยังใช้ได้อยู่เพราะว่าซีซี่อ่ะอาบน้ำทุกวันจะต้องเป็นน้ำอุ่นที่ผสมน้ำมันมะกอกทุกคืนเพราะว่ามีความเชื่อว่าน้ำมันมะกอกมันสามารถจะลด
อืม
toxic ได้แบบว่าลดพิษที่แบบผิวมันสะสมวิตามิน A วิตามิน E สูงซึ่งมันสามารถช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ซึ่งอันเนี้ยมันก็ยังเป็นสิ่งที่คนปัจจุบันยังพูดถึงน้ำมันมะกอกในเชิงที่ดีอยู่นะสิ่งที่พิเศษกว่านั้นก็คือเธอจะมีการอาบนมแพะด้วยเว้ยคือเป็นการอาบนมแพะสดๆอันนี้ไม่ได้ทุกวันแต่ว่าก็อาทิตย์ละครั้งจะต้องมีคนคั้นนมแพะสดๆมาให้นางอาบซึ่งเขาบอกว่าซีซี่เคร่งครัดว่าแพะเนี่ยต้องเป็นนมแพะสดมากๆขนาดที่ว่าไปไหนก็ต้องมีฝูงแพะตามไปด้วย
อืม
<laughs> จะให้คั้นนมแพะสดๆมาให้นางอาบเออ
ถ้าเทียบเท่าในศตวรรษเนี้ยมันก็คือเหมือนการทำสปาที่แบบอาบน้ำแร่แช่น้ำนมอ่า
อ่าใช่ก็เทียบเท่าเนาะ
แต่ว่าไออาบน้ำแร่แช่น้ำนมอ่าฉีดสเปรย์น้ำหอมบนเส้นผมเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามาก ถ้าเทียบกับเคล็ดลับความงามสุดท้ายของซีซี่นั่นคือการทำหน้ากากเนื้อ
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยจริงๆซีซี่อ่ะสมัยก่อนเราไม่มีมาร์กใช่ป่ะ ไม่มีมาร์กแบบมาร์กมาร์กมาร์กที่แบบเป็น
อืม
Snail White หรืออะไรแบบเนี้ย คือซีซี่อ่ะมีสูตรที่ธรรมดาที่เราทำตามได้ง่ายๆ อย่างเช่นการมาร์กด้วยโยเกิร์ต มาร์กไข่ขาว มาร์กน้ำมันกุหลาบ มาร์กแบบเออน้ำผึ้งน้ำผึ้งเงี้ย ไปจนถึงสูตรที่มันไม่มีใครทำในชีวิตประจำวันแล้ว ก็คือการทำหน้ากากจากเนื้อ ซึ่งไม่ใช่เนื้อธรรมดาเป็นเนื้อลูกวัว ต้องเป็นแบบลูกวัวที่ยังเด็กอยู่อ่ะ เพราะว่านางเชื่อว่าเนื้อวัวเนี่ยมันมีวิตามินซีสูง การที่นางเอาหน้ากากมาสวมมันจะทำให้หน้านางแบบคงสภาพสภาพความเป๊ะ แล้วก็แบบเมื่อนางนอนใช่ไหมวิตามินซีมันก็จะเข้าไปในผิวทำให้ผิวนางนุ่มเหมือนกับลูกวัว
แต่ว่าจริงๆอ่ะมันก็มีทฤษฎีที่ว่าการออกกำลังกายอย่างหนักการเคร่งครัดดูแลตัวเองของ Sisi จนจนเกือบจะเป็นการโบยตีตัวเองเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากความรู้สึกผิดภายในใจหรือความไม่พอใจอะไรบางอย่างของชีวิตด้วยซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับลูกชายเพียงคนเดียวของเธอก็คือรูดอล์ฟ
ใช่เราพูดไปแล้วเนาะว่าแบบตอนที่รูดอล์ฟเกิดมันคือ blessing มากๆ เพราะมันเป็นลูกชายที่ทุกคนรอคอย แต่ว่า Sisi เนี่ยก็ไม่ได้เลี้ยงลูกเอง เพราะว่าตามกฎราชสำนักเนี่ยคือลูกชายมันจะต้องถูกเอาไปเลี้ยงแบบ คือ Austria เนี่ยค่อนข้างจะมีความเชื่อว่ากษัตริย์ต้องเป็นทหาร จะต้องเป็นคนแบบ tough จะต้องเป็นคนเล่นกีฬาต้องแบบเป็นผู้นำซึ่งแบบรูดอล์ฟเนี่ยเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะ sensitive ไม่ได้เป็นเด็กแบบนั้น แล้วคนสมัยก่อนมองว่าการที่ผู้ชายมันเปราะบางมันเป็นปัญหา ต้องทำให้หนักขึ้นต้อง love tough ต้องแบบไปอยู่ค่ายทหารต้องเลี้ยงแบบทหารเลยเงี้ยแล้วการที่รูดอล์ฟไม่ได้เจอแม่ตั้งแต่เด็กทำให้เขามีปัญหาที่คิดว่าตัวเองเนี่ยแบบไม่ดีพอคือมีปัญหาทั้งติดเหล้าทั้งนอนไม่หลับอะไรหลายอย่างคือมีปัญหาเยอะมากจริงๆแต่ว่าสมัยนั้นเราไม่เข้าใจโรคซึมเศร้ามันคืออะไร
อืม
ซึ่งแบบคือ Sisi เนี่ยไม่ได้รับรู้เรื่องเหล่านี้ เพราะว่าไม่ได้เลี้ยงลูกมา จนถึงกระทั่งวันหนึ่งที่มันเกิดปัญหาคือคือรูดอล์ฟเนี่ยพอโตถึงวัยหนึ่งก็ต้องแต่งงานกับเจ้าหญิงที่มันเหมาะสมเนาะพอแต่งงานแล้วเนี่ยนางไม่มีความสุขคือไม่ได้รักคนเนี้ยเราก็เข้ากันไม่ได้ จนมันกลายเป็นความคล้ายกับว่านางก็ซึมเศร้าแหละแล้วนางก็ผันไปหาผู้หญิงที่นางชอบ คือนางก็มีคนที่นางรักอยู่แล้ว คือก็ไปเจอทีหลังนะแล้วก็เลยชวนคนรักว่าเรามาฆ่าตัวตายกันเถอะ เพราะว่าโลกเนี้ยมันไม่ต้อนรับเราเว้ยคือเราไม่มีทางจะได้ครองรักกันในความเป็นจริง แล้วฉันก็ไม่มีความสุขเลย คือไม่มีความสุขเลย ไม่ต้องการจะเป็นแบบนี้ ก็เลยชวนกันไปฆ่าตัวตายที่กระท่อมห่างไกลคือเป็นกระท่อมล่าสัตว์ก็คือยิงตัวเอง คือยิงผู้หญิงก่อนแล้วก็ยิงตัวเองตาม พอข่าวไปถึงเวียนนา Sisi เนี่ยก็ช็อกมากว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมลูกชายถึงฆ่าตัวตาย แล้วนางก็โทษว่ามันเป็นความผิดของตัวเองในฐานะแม่นี่แหละที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกทำไมลูกถึงตายเงี้ยคือมันเขามันมีความเชื่อว่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็พูดถึง Sisi ว่านางซึมเศร้าหนักมากนางพูดกับสามีว่านางอยากตายอ่ะคือแบบว่าแบบไม่อยากอยู่แล้วแบบอยากให้มันจบไปสักทีหลังจากนั้นมาก็คือ Sisi อ่ะก็ค่อนข้างจะปลีกตัวออกจากวังแล้วก็เก็บตัวมากขึ้นจากที่ไม่ค่อยไปไหนก็ไม่ไม่ไปไหนกว่าเดิมไม่เจอคนมากกว่าเดิมคนที่อยากเคยรอจะเจอ Sisi ก็ไม่ได้เจอแล้วสุดท้ายมันหนักถึงขั้นว่า Sisi เนี่ยไม่รู้จะทำไงกับความเศร้าก็เลยก็เลยหนีไปออกจากเวียนนาไปออกจากเวียนนาไปเลยเพราะว่าอยู่ตรงนี้เราคิดถึงลูกมากเราก็รู้สึกผิดแล้วนางก็ขึ้นเรือคือนางก็แบบขึ้นเรือไปลำหนึ่งใช่ไหมแล้วนางก็เขียนไดอารี่ว่าแบบเนี่ยอยากจะเที่ยวแบบอยากจะไปทั้งโลกจนกว่าจะลืมความเศร้าแล้วก็แบบจมน้ำตายไปเลยอะให้มันลืมๆไปซะอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
Sisi ก็เดินทางไปหลายที่มากๆเนี่ยสุดท้ายก็นางคือนางก็เป็นซึมเศร้าอะเนาะคือเหมือนนางก็เขียนในบันทึกว่าแบบฉันน่ะมีชีวิตที่มีคนรักฉันมากมายเงี้ยแล้วฉันก็ได้เรียนรู้ได้รักหลายๆคนแต่ว่าฉันไม่เคยไปถึงสิ่งที่ฉันต้องที่ฉันต้องการจริงๆเลยอะสุดท้ายฉันหาไม่เจอว่ามันคืออะไร อืม
จริงๆแล้วว่า pain ของแม่กับลูกคู่เนี้ยมันคือจุดเดียวกันคือการใช้ชีวิตบนความคาดหวังของคนอื่นน่ะการที่รู้สึกว่าแบบเราไม่เป็นที่ยอมรับสักทีเพราะว่าเรายังดีไม่พออะไรเงี้ย อืมแล้วการใช้ชีวิตอยู่บนความรู้สึกแบบเนี้ยมันก็คงกัดกินทำให้แบบสภาพจิตใจมันบิดเบี้ยวได้ได้อย่างเหลือเชื่อแหละแม้กระทั่งคนในปัจจุบันเองก็เหมือนกันน่ะแต่ว่าสมัยนั้นมันยิ่งโดนครอบด้วยการแบบว่าคุณจะเป็นลูกชายคุณต้องขึ้นเป็นคิงนะคุณจะเป็นควีนคุณต้องมีจริยวัตรคุณจะต้องมีแบบเอ่อราศีคุณต้องมีศักดิ์ศรีของความเป็นควีนอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราว่ามันก็คงทัฟมากเหมือนกัน
จริง แต่จริงๆอ่ะเราอ่ะก็รู้สึกว่าฟรานซ์โจเซฟเขาก็รักซีซี่นะแต่เขาเป็นคนที่ไม่รู้จะทำไงกับความรักมากกว่าคือเรารู้สึกว่าอาการที่เขาสุดท้ายแล้วเขาก็ยอมให้แบบให้ซีซี่ออกไปจากวังที่ยังไม่อยากอยู่เนี่ยหรือประโยคสุดท้ายที่แบบฟรานซ์พูดตอนที่รู้ว่าซีซี่ตายเนี่ยเพราะว่าซีซี่เนี่ยไปถูกคือเขาเดินทางใช่ไหมแล้วก็ถูกฆาตกรรมเลยคือตอนนั้นน่ะนางเดินทางไปเจนีวาไปเจอเพื่อนที่เจนีวาแล้วก็ระหว่างที่เดินเดินอยู่ในถนนเนี่ยก็มีพวกกลุ่มที่แบบคลั่งชาติที่ไม่ชอบกษัตริย์อะไปดักแล้วก็แบบแทงนางที่ด้วยที่หัวใจเลยคือปักมีดแล้วนางก็ซีซี่ก็ตายเลยเงี้ยตอนที่ฟรานซ์แบบฟรานซ์โจเซฟอะรู้ว่าแบบซีซี่ตายอะเขาก็พูดประโยคนึงกับทหารคนสนิทว่าแบบเออแบบคุณไม่รู้หรอกว่าฉันรักผู้หญิงคนนี้มากแค่ไหนแล้วมันก็เป็นประโยคที่แบบคนก็ยังจำอยู่ว่าเออจริงมันก็เป็นความรักแหละแต่มันคงเป็นความรักที่มีความคาดหวังแล้วก็ถูกมองด้วยสายตาต่างๆนานาจนมันเป็นความรักที่มันไม่ได้สมบูรณ์หรือไม่ใช่สิ่งที่มันควรจะเป็นอย่างที่มันควรจะเป็นอะ
อืม
สมัยนั้นมันค่อนข้างเป็นความ reserve เหมือนฟรานซ์โจเซฟก็แบบเออฟรานซ์โจเซฟก็โตมาใน environment แบบหนึ่งที่การแสดงความรู้สึกอะมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเพราะว่า Austria ก็มองว่ากษัตริย์มันต้องเป็นกษัตริย์ไงมันต้องแบบเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยอ่าใช่ต้องเป็น
อืม อืมเข้มแข็ง
masculine ต้องแบบต้อง tough นะต้องเด็ดขาดนะเขาไม่สามารถแสดงด้านอ่อนโยนออกมาแม้กระทั่งกับผู้หญิงที่เขารักได้อะ
อืม อ่ะวันนี้เราก็เอาเรื่องทั้งหมดมาเล่าให้ฟังกัน ทุกคนก็จะได้มีทิปส์ไปรักษาความงามของตัวเองเพิ่มเติม ใครอยากจะลองหน้ากากเนื้อก็ลองได้เออ
อ่ะมามาบอกด้วยแอดมินรอฟัง
แล้วก็มาบอกด้วยว่า work ไหม
อืม
เออ แล้วก็อยากให้เข้าใจว่าสุดท้ายแล้วเรื่องความงามมันเป็นเรื่องปัจเจกมาก บางคนที่เขาโฟกัสที่เรื่องความสวยความงามหนักมากขนาดนั้นในชีวิตเขา จริงๆเขาอาจจะแบบมีเหตุผลเบื้องหลัง มีเรื่องราวเบื้องหลังที่ซ่อนอยู่ ที่จริงๆถ้าเราได้ทำความเข้าใจแล้วเราก็จะเข้าใจเหตุผลการกระทำของชีวิตเขาไปโดยปริยายอะเนาะ ได้ก็ เจอกันเทปหน้า
สวัสดีค่ะ